ไม่ได้ให้ด่าใหญ่เด้
ร้อยสามสิบจ้า สุกแล้ว เนี่ย ว่าเดี๋ยวทั้งสองตัว
คือห่อน
ตำเหล่าน้อย ใช่ไหมพี่นัตตี้พี่นัตตี้สั่งตำอะไร ตำเหล่าน้อย
ตามเราหน่อย อร่อยหนึ่งแล้วเด้อค่ะ
อืมหืมครกละร้อยมาดูสิ
โอ้ที่ว่าไอ้แว่น
เอาปูยังใช้ทุกอย่าง
ใช่
ที่ว่าแว่นฟ้าซื้อไปก็ร้านนี้
ก็ร้าน
เออนั่นแหละ
เหรอ
แมน
ใช่ไหมวันนั้นอ่ะเออคือแซ่บแต่เอาแบบนั้นเด้อ
ใช่รถแวนฟ้าคือ
มี
รถนั่นแหละตามไปรถเดียวตลอดเทอมไหมค่ะผู้นี้นะ
เสียงผู้หญิงมาอยู่ข้างหลังเนี่ย
แห้งแห้งย่อแห้งเดือดหลาย
อืม
ใจได้หลาย
ซื้อ
เอาไปแล้วก็
ซื้อร้านซื้อว่ายังไงน้อง
ตำเหล่าน้อย
ตำเหล่าน้อยตำโนนยาง
ตามนนยาง
ตำเหล่าน้อย
ไม่ตามเราหน่อยตามบ้านเขาเจ้าสัตว์บ้า
อืม ครกละร้อย
ขวงสิหนู ทานขวงสิคะ
หอมแท้ เออไอ้แว่นซื้อไปร้านนี้บางมือ
อืมแมน
อ่านี่ละ
ทำยังไง
อีหนูก็เอาเอาเอาขวางแบบไอ้อันนั้นไหม
อ๋อขวาง
วางขวางแบบนั้น
ว่างเออยังสั่นละ
ปลาเผากับมีเด้อ
พ่อแม่นั่งอีแบบ
มันพัก
ปลาเผาปลาเผาชุดเท่าไหร่
เออนี่ นั่นน่ะแบบนั้นเนาะที่ได้ชี้ก่อ
ร้อยสามสิบจ้า
ร้อยสามสิบ
สองฟัง
เอาปลาด้วยไหมพี่นัตตี้
จะเอาอยู่บ่
เอา
เอาเอาตัวหนึ่งก็ใจเด้อ
ยังบ่ล่ะแมน ได้
ถ้าจะใจอันนี้
นั่นแหละมึงจะไปเงียบอ่ะ
กูสุด
<laughs> มึงสุดอีกแล้ว
กูเป็นยานพาหนะ
โอ้ก็จะมีกุ้งสดเนาะ
กูอยาก
มีทุกอย่างมีทั้งปูทั้งกุ้งทั้งปลาหมึก
อ่าใส่ทุกอย่างเลย
นี่ดิ
สารพัดครบวงจร
อืม
มันยังละลูกพ่อลูก
อันนี้คงละร้อยหนึ่งไปเลยเนาะ
จ้า
กินน้ำปูรุดเพศบอก
อ๋อ
เอาจุกๆเครื่องไปเลย
อันใจตุงพลาสติกไอ้น้องเขาเนี่ย
ไป
นั่นน่ะตุงพลาสติกใหญ่น่ะ
คุณอ่ะตามสารพัด
เนี่ยนะ
โอ้ย คือหลายอย่างเลยปะเนี่ย
มีทั้งปูสดๆให้เธอ
ปูนะปูกี่ตัวหนึ่งร้อยเนี่ย
เออเออเออนั่นแหละ
ปูหนึ่งตัวนะ
ค่ะตัวใหญ่
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อืม
ทุกครั้งค่ะ
จ้า นั่นเดี๋ยวลูกถุง ค่ะไปมาใส่
อ่า ปูหนึ่งตัวเด้อ
จุกจุก
จะมาเสร็จแล้วละสองโคกละสองหลอยเป็นนางกินพระเขาหนึ่งกินว่ามือ
กับผู้ใด
กินกับไผ่
หลานอยู่บ้านฉันคุณเขาบอกหลานฉันมันคือว่าไอ้มุยจะละตัว
กินกับไผ่คะ กินกับไผ่เนี่ยคะ
ผู้ชายเขาไม่กินด้วยหรอกค่ะ
ห้องหนึ่งมันบอหม้อใด
มอซี
มองมาเอิ้นมาแล้ว
มันยังนม ไปเฮ็ดนมมาเท่าไหร่สี่ร้อยสี่
นั่น
โอ้ย
อืมมากับ
จอย
รอข้อแจกนะ
แม่นาตี้กับแม่กบนะครับ
ว่าไงเอ่ยเร็ว จอยจ้า
นี่ก็ใส่ปูหนึ่งตัว อืม
อย่าง
ทุ่มคือเขาวัดบ่ได้
ปีนเขาหนีบอก
บักตุนอยู่ดากกูเขา
นี่
โอ้มือนั่นบอกค่ะ
เพิ่นเคยมาบวชเพิ่นเคยมาบวช
นี่แหละค่ะนี่เนี่ยมาบวชที่นี่
ผู้นี่ล่ะ
แมน
นั่นแหม
เห็น
น้ำเอื่อย
นั่นนะ
อยู่แม่นบ่
แหม
เจ้าเห็นอยู่บ่เนี่ย
เห็นจ้า ร้อยสามสิบนั่นแหละหนูเอาหนึ่งถุง
เจ๊ก้อยนะคะแม่ก้อย
เขาพูดอีกเลยนะ เอาเขาพูดอีกอันหนึ่ง
น้ำผัดที่เชื่อซิมได้นางเอารถนั่นเดี๋ยวน
เป็นร้อยสี่สิบ
นั่นเดนั่นเด
นัวประเดี๋ยวจังหน่อย
ไม่เห็นมัน
เป็นร้อยสี่สิบ
ปลาเต็มโคกเลย
อืม
บ่ได้เด้ระดับมาดามมาเนาะ
ไหว
มาด่ามาคักๆเนาะ
มาดามมาบ่ได้
ข้าวโพดอีกเครื่องตาคุณนึงสิ
เอาคือใส่ข้าวโพดน้ำบอก
ใส่บรรทุกยางตักกระบอกเรือรถผุนละค่ะ
ใส่สิคะ
ร้อยหนึงน่ะนะ
ข้าวโพดก็ใส่ใช่
อ้าว
มีข้าวโพดมี
ยังมึงสิมึงสิใจร้อยห้าสิบบอก
มีกุ้งมีปู
มีทุกอย่างใส่ทุกอย่าง
มีหอย
คุ้มหรือเปล่า
เอาบอกผมว่าการจะขายได้อยู่ตัว
คุ้ม
เอายังมีคนเห็นอยู่บ่อยู่ด่าเขาวัด
อืม
สาวคงเนาะค่ะ
นี่ครกละร้อยนะฮะ
ตลาดจังหน่อยเด้อจ้า
เราจะใส่ถุงไป
มาซีมค่ะ
จิ้มเลยไหมนะเจ๊ซิมไหม
มาเลยค่ะ
อืมเนี่ยย่างออกไปทางบุญเด้อไปซิมนะย่างออกไป
แล้วลูกเจ้า
โอ้พริกหยวกที่
คุณ
อ้าวพุ่นโอ้ย
งามค่ะ
เออออมคุณละ
ถุงเท่าไหร่นี่จ้า
ว่าได้น้อยเขาดีตื่นนะ
สิบบาทจ้า
โอ้ยมาถือกันเลี้ยงกูแน่สู
เออ
อืม
มันจางจังหน่อยเอาปลาแดกซะอีก
คืออะไร
สิบ
แน่
เอาเลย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 
บาทเลี้ยงได้บ่
แม่นี่ยัง
พริกหยวกกูอยากคืดอยาก กูจะไปผัดใส่หมูที่บ้าน
เอาไปเลย
ที่เอาพริกหยวกไปกินแบบ
ซีมค่ะซีม
โคเลโคเลโคเลก็ให้คุณแม่นาตี้ชิมนะ
กูจะไปผัดใส่หมูที่บ้านกู
อันนี้โคละร้อยเด้อ ตำรวมมิตรทะเล
ซีมเสร็จไหมค่ะ เนี่ยซีม
เมื่อนี้แหละค่ะ
มามือแจะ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 
เจ็บแล้วค่ะ
อืม
confirm แล้วปะคะ
จ้ะ
บ้าตายตาย รู้ว่าพ่ออีก่อยจะ
เอาปลาเผาอยู่นี่นะ
เอา เอาเอาหนึ่งตัวหนึ่งชุด
เอาเงินมาร้อยยี่สิบ ร้อยเดียวก็พอ
ใช่ อยู่นี่อยู่นี่หมดแล้วสองนี่นะ
อย่าไปคุย
อันนี้ด้วย
เต็มถุงค่ะ
อันนี้แยกถุงเลยค่ะแยกเลยค่ะ
เดียวก็พอแล้ว ไม่มีพริกหยวกกิน
ปลาเผาหนึ่งตัว
ใจถุงกับอะไร
เนาะ
หลายนะ
สวดโจโกเลย
ให้หลายครับ
อันนี้ถุงถุงห่อนใหญ่สุดเลยเนาะ
จ้ะ
ถุงใหญ่สุดเลยเนี่ยเจ็ดคูณสิบเอ็ด
เจ็ดคูณสิบเอ็ด
อันฟ้านี่กัดรถละร้อยเดียวนะคะเอาไปถุงเองเนาะ
เต็มถุงเลยหนึ่งร้อยหนึ่งชุด
จ้า
ตำแซ่บทะเลรวมบ้านโนนยาง
เดี๋ยวเราลวก
กับปลาเผาหนึ่งตัว
เอาเส้นถุงจากใส่อยู่เสร็จดัง
เสร็จงานงั้นนี่
นี่เดี๋ยวค่ะ
อืม
อืมกินแบบจุกๆไปเลย
ขั้นสองหกเครื่องสีกินมาหมดดอกจ้ะ
ไม่หมดค่ะ
เอาผ้ากันคืนว่าจากไหนมือนะ
คือเราสิกินนี่แหละจ้ะ
บอแมนบอแมนที่บักคู่ตุนอยู่ด่า
อืมบาป
คือรักกระเทย
พวกบาป
ว่าแม่นโจรเข้าวัดนะจ้า
ป้าขั้นไหนเนาะวะ
มีผักให้ด้วย ปลาเผาได้แล้วเนาะ
ได้แล้วจ้ะ
อันนี้คิดรวมเลยพี่เอ้ยน้อง
ว้ามันหลาย
เจ้าเกลือเห็นเธอพร้อมเด้อแลกบาทกระบอกแค่น้ำแดง
รวมไปเลยเหรอคะ
ค่ะ
สองร้อย
สองร้อย
คุณแม่นัตตี้ก็เป็นเครื่องดื่มตัว
อันนี้ไง
ค่อยจะเป็นอันนี้ให้เนี่ย
จริงเหรอแม่นั่นที่กระตุกยักษ์ตก
พริกหยวกนี่ไง
ไปล่ะ
พอ
สองถุงละสิบบาทอ่ะไหม
รีบทำไหม
เอากี่ถุงคะ
อืม
สอง
สองถุง
สอง
เรียกยังกินคะ
ว่าถุงเดียวถุงเดียวพอ
ถุงเดียว
กูอยากกินผักใส่หมูไม่ไม่เอาถุงเดียว
ทำไมไม่สองถุงไปเลย บอก
ขอบปุ่นขอบปุ่นอีกก่อนไม่มีบองโอ้ขายไม่ได้สื่อเอาเอาถุงหนึ่งนั้นไง
โอเคแสบนัวน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณอีก้อยเลย
สอง
มันเป็นปัญหา
มาแสบมานัวน้ำกันเด้อ
เออ
พี่ตัวพี่ตัวทั้งข่อยพี่
ขอบคุณ
สร้างแม่ผู้บ่าวสร้างหยางผู้บ่าวน้อยนะพี่กบพี่ใจให้นะ
ดี
<laughs> โอเคแสบจวดนวดน้ำกัน
ค่ะ
ไป